ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอน ชี้เลขเด็ด
ต้อง
สำหรับ ท่านที่ประสงค์จะเสี่ยงโชค ทางด้านเลขนะครับ จากทาง วันนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับบริชัยก็จะเปิดแนะแนวทางให้กับท่านได้เสี่ยงโชคนะครับกับพระอาจารย์ยนต์พระอาจารย์ยนต์ในในงวดวันวันวันนี้ที่จะออกเนี่ยสิบหกเนี่ยเอ่อท่านมองเห็นคร่าวๆอะไรบ้างไหมฮะ
เลขน้อยหรือว่าเลขรัฐบาล
รัฐบาลนะฮะ
ก็เห็นแล้วเห็นแล้วก็เดี๋ยว ก็ให้ทางโยมฤชัยนั้น
ครับ
ออกอากาศได้เดี๋ยวส่งภาพให้
ครับ เออตอนตอนที่เรานั่งนี่พระอาจารย์นั่งนี่นั่งนั่งที่ไหนฮะ
นั่งที่ต้นโพใหญ่
ต้นโพใหญ่
ต้นโพใหญ่ที่ที่อ่าวัดหนองแอก
ตรงนี้ที่ที่นั่งอยู่บ่อยๆใช่ไหมฮะ
เคยนั่งปีหกสี่แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้นั่งเลย
อ่าฮะ อ๋อเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมาเริ่มนั่งตรงนี้ใหม่เลยนะฮะ
อ่าเป็นปีแล้ว ใช่ปีกว่าด้วยซ้ำไป
ก็เพราะงั้นก็เอาละครับนี่ก็คือ เลขนะครับสำหรับเลขที่พระอาจารย์ยนต์ให้มาตามนี้นะครับเอ่อท่านก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับซึ่งเราก็แค่ช่วยชี้แนะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเอ่ออาจจะ มันอาจจะเข้าบ้างหรือไม่เข้าบ้างนะคะแต่ว่าที่ผ่านๆมานี่พระอาจารย์มันก็ใกล้เคียงใช่ไหมครับ
ใกล้เคียงแล้วก็ ส่วนมากมัน กว่าใกล้เคียง
ใกล้เคียงมากกว่าใช่ไหมฮะ
เข้ามากกว่าใกล้เคียงอยู่
อ๋อเข้ามากกว่าใกล้เคียงด้วยอ๋อ
ใช่
เออเพราะงั้นในในงวดวันที่สิบหกมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้หมายเลขที่พระอาจารย์ยนต์ได้นั่ง เพ่งดูแล้วก็ได้เลขตามนี้นะครับที่ท่านจะได้เห็นนี่นะครับ ท่านก็ลองไปเสี่ยงโชคดูไม่ต้องไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับของเล่นนะฮะไม่ใช่ของจริงอ่าแต่แต่ว่าเอ่อถ้าหากว่าท่านมีโชคทางเลขนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมเอ่อร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์ยนต์ด้วยตอนนี้กำลังจะสร้างพญานาครอบสระ สองตนด้วยกันนะครับคือสีขาวกับสีดำนะครับ ซึ่งพญานาคนี้มีความยาวถึงเจ็ดสิบเมตรยี่สิบเซนติเมตรแล้วก็ลำตัวลำตัวนี่สามสิบห้าเซนติเมตรนะครับเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในวันนี้นะครับ ท่านอาจจะเป็นผู้ที่โชคดี แล้ว เรามาร่วมทำบุญสร้างพญานาค มุมต่างๆมุมต่างๆของที่พักสงฆ์ของพระอาจารย์ยนต์นะครับตรงไหนที่จะ สร้างอะไรได้บ้างหรือว่าต่อเติมอะไรได้บ้าง แล้วก็เพิ่มเติมห้องนุ่งห้องน้ำหรืออะไรที่ว่ารองรับญาติที่จะมาที่ที่พักสงฆ์ทุ่งรวงทองนี้นะครับ พระอาจารย์ยนต์ก็ยินดีรับปัจจัยนะครับมาร่วมกันนะครับถ้าหากว่าท่านโชคดีในวันนี้ อืมพระอาจารย์ยนต์มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมครับ
ก็สำหรับแนวทาง เลขของ รัฐบาลเนาะพรุ่งนี้ก็
ครับ
ก็ให้ญาติโยม อ่าเอาไปทำการบ้านว่าจะซื้อยังไง ก็ขอ ฝากญาติโยม ผู้ที่เคย ร่วมบุญกันมา ก็ขอให้ ได้โชค ในวันที่สิบหกมีนาคมนี้
ครับ
อาตมาก็ได้ <coughs> นั่งเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีหกสี่หกห้า
อ๋อที่ท่านบอกว่าจะไม่นั่งเลยใช่ไหมฮะที่ข้างล่างล่าสุดอ่ะ
เออใช่ใช่ก็คือปู่ท่าน บอกว่าให้หยุดนั่ง อ่าให้หยุดนั่งอาตมาก็ตั้งแต่ปี ปลายปีหกสี่
เป็นบ่อน้ำดื่ม
จนเวลาล่วงเลยมาถึงปีหกห้าอ่าแล้วจนถึงหกหกเนี่ย
ครับ
อาตมาถึงอ่าได้ขอปู่ขออนุญาตปู่ นั่งเป็น อ่างวดแรก
โอเคอย่างนั้นเราก็มาลองลุ้นกันดูนะครับสำหรับเลขที่ท่านเห็นนี่นะครับว่าอืมท่านจะโชคดีหรือไม่นะครับเอ่อสำหรับใน เอ่อผู้ที่ชอบคอเสี่ยงโชคนะฮะเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยวันนี้ถ้าของฮานอย ฮานอยพระอาจารย์ ยนต์เอ่อได้ส่งมาให้ผมแล้วใช่ไหมครับ วันนี้
อ่าได้อ่าได้ส่งแล้ว
วันที่สิบ สิบวันที่ต้องเป็นวันที่สิบห้าใช่ไหมฮะสิบห้า
สิบห้า
อ่าครับผมวันที่สิบห้าฮานอยก็คือ เลขนี้นะครับ ที่พระอาจารย์ยนต์ส่งมาให้ผม แล้วก็สำหรับ เอ่อ หวยของสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับเอ่อพระอาจารย์ยนต์ก็ได้เขียนมาให้แล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็อย่าไปเล่นมากนะครับเล่นเอาพอสนุกสนุกเอาขำๆนะครับมีลุ้นกันนิดๆหน่อยๆอย่าไปแทงมากนะครับเพราะว่าการเสี่ยงโชคนั้นมันไม่ไม่แน่เสมอไป แต่พระอาจารย์ยนต์เองก็รับรองได้ว่าเออท่านก็บอกว่ามันมันเข้า มันเข้ามากกว่านะครับเพราะงั้นอืมเราก็ไม่ใช่ว่าจะทุ่มไปเยอะๆนะครับอืมเอ่อแล้วท้ายนี้เอ่อพระอาจารย์ยนต์จะพูดอะไรถึงทางช่อง เอ่อความเชื่อเหนือวิญญาณไหมครับที่พระอาจารย์ยนต์จะมาช่วยบอกตัวเลขอาจจะเป็นวันเว้นวันหรืออะไรต่ออะไรสำหรับหวยฮานอยนะฮะ อืมแล้วก็เฉพาะหวยใหญ่ก็จะมีก่อนวันที่หนึ่งแล้วก็ก่อนวันที่สิบหก มีอะไรไหมครับ
อ่าสำหรับแนวทางหวยฮานอยเนาะถ้าอาตมาว่างจากภารกิจที่อ่าสร้างพญานาคก็จะ ออกอากาศทุกให้ให้ให้ทุกวันงั้นเถอะแต่วันไหนที่ไม่ว่างมีกิจนิมนต์ก็ก็หยุดก่อน
ครับผม ครับผม
อ่าให้ทุกวัน
ครับ ครับ
สำหรับแนวทางอย่างเมื่อวานก็ ก็ถือว่าฝาปูเข้าเนาะทั้งสองน้อย
มีมีมีเข้าเหรอท่านเลขอะไรผมไม่ดูไม่ได้ดูเลย
เอ่อฝาปูเข้าสี่เกียรติกับ อ่าห้าสี่หรือสี่ห้าเนี่ยแหละ
เหรอ
เข้าเข้าสองหน่อย
อืม เอ๊ะที่ผมเขียนที่ผมเขียนนั่นมันมีไหมไม่มีป่ะไม่มีนะ หกตัว
ไอไอที่เขียนนั้นไอที่เขียนมันก็มัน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 ไม่ได้อ่าออกล็อกที่เราเล่น
หกตัวน่ะ เหรอ
อ่ามันไปออกล็อกที่เราไม่เล่นกันนะ อืมแต่ฝาปูเข้าเมื่อวาน
อืม เออ
สี่เจ็ด นะสี่เจ็ดกับห้าห้าสี่นี่แหละแต่วันนี้ก็แนวทาง
ครับ
แนวทางฮานอยก็ มี แปดสาม
ครับ
ศูนย์ห้า
ครับ
เจ็ดเอ้ยสองเจ็ด เจ็ดห้า เก้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้า
ครับผม
ส่วน
นี่
ฝาปู่นั้น ศูนย์ หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
อ่านี่
ครับ
ฝาเอ็มร้อยปู่นะ
อันนี้ อันนี้เป็นเลขอะไรกันศูนย์หนึ่งหกนี่คือเลขอะไรของเป็นฮานอยหรืออะไรฮะ
เลข เลขฮานอยโยมเลขฮานอย
ฮานอยอ๋อฮานอยนะฮะ
ฮานอยวันนี้
อืม
อ่า
แล้วก็อย่าง
เอ่อมัน
อย่างเอ่อของสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สิบหกวันนี้ออกอะไรฮะพอเลขอะไรฮะที่ดูแล้วนั่งนั่งแล้ว
นั่งดูแล้วเนี่ยอาตมาว่า ถ้าเป็นคำพูดอาตมาไม่พูดเรื่องเรื่องเลขเลข
ครับ ครับผม
รัฐบาลนะ
ครับผมครับ
มันเป็นคำพูดไม่ได้ต้อง
ครับผม
เป็นท่านนั้น
เอาละครับ ถ้าอย่างนั้นนี่
อ่า
พระอาจารย์ยนต์ได้ส่งมาให้ผมแล้วนะครับหมายเลขของรัฐบาลนะครับท่านพูดไม่ได้นี่ก็คือเลขที่ท่านเขียนมาให้กับผมคือหมายเลขนี้นะครับท่านลองดูนะครับแล้วก็ ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับท่านอาจจะมีโชคก็ได้แต่ว่าถ้าหากว่าท่านมีโชคแล้วนะครับก็มาร่วม ถวายปัจจัยให้กับพระอาจารย์ยนต์บ้างในการสร้างพญานาคสองตนรอบบ่อนะครับซึ่งมีความยาวถึงเจ็ดสิบเมตรยี่สิบเซนติเมตรลำตัวก็อ้วนประมาณกว้างประมาณสามสิบห้าเซนติเมตรสองตนด้วยกันสีขาวแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็ร่วมกันช่วยกัน จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรต่ออะไรที่ที่พักสงฆ์ทุ่งรวงทอง ของพระอาจารย์ยนต์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะโชคดีนะครับสำหรับเลขที่ท่านได้รับชมไปแล้วของพระอาจารย์ยนต์นะครับสำหรับทางช่องความเชื่อเหนือวิญญาณก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ยนต์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาที่จะบอกเลขให้ ทางด้านฮานอยก็แทบจะเกือบจะทุกวันนะครับถ้าหากว่าไม่ไม่ติดกิจนิมนต์ที่ไหนท่านก็จะมาบอกแล้วก็เฉพาะสำหรับเลขของรัฐบาลก่อนวันที่หนึ่งพระอาจารย์ยนต์ก็จะมา เอ่อเขียนเลขให้แล้วก็ก่อนวันที่สิบหกนะครับก็จะมาเอ่อมาเขียนเลขให้ เอ่อแล้ววันนี้พระอาจารย์ยนต์มีอะไรกล่าวให้กับทาง เอฟ ซี ทางทางช่องความเชื่อเหนือวิญญาณไหมครับ
ก็ขอ <coughs> ให้ญาติโยมที่เข้ามา รับชมทางช่อง YouTube อ่าทาง
ความเชื่อ
ทั้งสองช่องเนาะ
ครับผม
อ่าความเชื่อในวิญญาณ อ่าแล้วก็ท่องตำนานไปกับอริชัยก็ขอให้ญาติโยมที่เข้ามา ชมทุกช่องนะทั้งสองช่องนี่ก็
ครับ
ให้มีโชค
ครับ
อ่าให้มีโชคในวันที่สิบหก แล้วก็ฮานอยวันนี้ก็ขอให้รับโชคจากปู่ด้วย
ครับ ครับผม
อ่าเจริญพรโยมเจริญพร
ครับครับนมัสการครับ
ครับ
เอ่อที่อาจารย์สมจิตในในนิมิตเหรือไงที่ของอาจารย์สมจิตอ่ะ
ครับนิมิตครับ เป็นเลขนิมิต
เหรอ อืม
ครับ
อย่าง
เป็นเลขนิมิตด้วยคำนวณด้วยครับ
เหรออ๋อเอาอย่างนั้น
ครับ ทั้งสองอย่าง
อย่างนั้นที่ดูดูแล้วที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเอ่อในงวดวันที่สิบหกมีนาคมเนี่ยเอ่อ เลขของอาจารย์สมจิต เลขอะไร สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพที่อาจารย์สมจิตได้เขียนส่งมาให้นะครับอย่าลืมนะครับพบกันในวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ที่วัดเพลินเพชรนะครับจะมีพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์วัดเพลินเพชรและ อาจารย์สมจิตยังบอกอีกว่าในวันเวลาดังกล่าวนะครับไม่แน่ว่าวันไหนที่ ฤาษีแบงค์มหาเทพมุนีจะมาที่วัดเพลินเพชรด้วยนะครับ
เออวันวันงานอ่าครูบาแบงก์ก็จะไปแวะหาด้วย <laughs> นั่นนะครับแกรู้รู้รู้ประวัติแกครับนั่นนะ
เคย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 ได้สัมผัสกับหลวงปู่สวงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ เคยครับเคยแล้วก็หลวงปู่สวงเนี่ยอ่าเอาให้แกผัดจีวรออกแล้วก็หลวงปู่ให้อีกจีวรอีกชุดหนึ่ง
เหรอ
ครับแล้วก็ผ้าลายเสือนั่นก็แกเอาไปแต่คนลักเอาไป <laughs> ครับไปวางไว้ที่กุฏิวางไว้ในห้องกุฏิไม่รู้ใครเอาไปนั่นน่ะลายเสือที่ห่มเลยนะครับ
ผ้าลายเสือที่หลวงปู่สวงห่มเนี่ยเออท่านให้ไปแล้วเอาไปวางไว้ในกุฏิแล้วหายไป
ใช่ หายไปหายไปหลายอย่างครับของหลวงปู่หายไปเยอะเลย
อืม
นั่นน่ะ ก็เลยบอกว่าแกจะไปราชบุรีไปนั่งปลกไปนั่งปลกก็เลยให้แวะมาไอ้วัดเพลินเพชรหน่อยมาเที่ยวหา ครับเป็นฤาษี
โอ้
เป็นฤาษีเคี้ยวหมากแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ ครับ
เออ แล้วตอนนี้อยู่
เงินแกก็ไม่ค่อยเอาดอกเงิน
ตอนนี้อยู่อุบลใช่ไหมฮะ
ครับอยู่อุบลครับอยู่อุบล
โอ้โหอุบล
อยู่อุบลเห็นว่าวันนี้มันจะไป เห็นว่าวันนี้ว่าจะ ไปขอเอ่อไปทำพิธีอะไรเนาะอันนี้สีสารจะนั่งเอาหวยแต่ผมนิมิตแล้วเมื่อวานเนี่ยนิมิตว่าแก ไม่ได้อยู่แกเดินไปไหนไม่รู้แกไม่สบายก็พาเจ้าที่เจ้าทางเดินไปเมื่อวานเนี่ยฝัน นิมิต ว่าคนไปกวนเยอะก็เลยเดินออกไป
ฝันว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วหรือไงฮะ
ครับเดินออกไป ว่าจะไปหาหมอหาอะไรนี่เนี่ย
อืม
ผมนิมิตในนิมิตเนี่ยนะครับว่าคนมาเยอะก็เลยไม่สบายก็พาเจ้าที่เจ้าทางลงจากกุฏิไปเอ้ยจากกระท่อมไป
แล้วอาจารย์อาจารย์สมจิตคิดว่าเลขที่ที่ให้มาเนี่ยเอออืมกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์สมจิต
ทุกเที่ยวเนี่ยนะผมก็มั่นใจอย่างนั้นเนี่ยนะ ครับ
เอาแล้ว
เห็นมายังไงก็ให้ไปอย่างนั้น
เพราะว่ามันก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะดีกว่าเราไปไปสุ่มสุ่มแทงใช่ไหมยังเป็นแนวทางไม่ใกล้
ใช่ครับ
เฉียด
เป็นแนวทาง
ไปเฉียดมาอาจจะเต็มเต็มสามตัวตรงก็ได้ไม่แน่นะใช่ไหม
อ่าไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
วันนี้เป็นของอาจารย์สมจิตเอ่อวันนี้ลองดูว่า
ครับ
สามสามคนเลยดูซิว่าใครจะเข้า เอ่อแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าสำหรับท่านที่ท่านที่เอ่อมีโชคนะครับจากจากทั้งสามท่านเนี่ยนะครับเอ่อท่านก็อย่าลืมทำบุญเอ่อกับหลวงปู่สวงด้วยนะครับเอ่ออย่างเอ่อวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ที่วัดเพลินเพชร เอ่อพุทธมณฑลสายสี่สายห้าระหว่างก้ำกึ่งกันนะครับ เอ่อตำบลกระทุ่มล้มนะครับที่วัดเพลินเพชรก็วันที่สิบเก้าเริ่มงานวันที่ยี่สิบมีนาคมนี้เป็นพิธีบวงสรวงวางศิลาฤกษ์สร้าง อุโบสถนะครับวัดเพลินเพชรก็ไปพบกับผมวันนั้นก็วันที่สิบเก้าซึ่งผมจะไปวันนั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าหากว่า งวดนี้สิบหกมีนาคมมีโชคก็อย่าลืมไปร่วมบุญกันที่วัดเพลินเพชรด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์สมจิตเป็นอย่างมากเลยนะครับครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
และสำหรับอีกท่านหนึ่งก็คือ ฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี ซึ่งท่านได้เมตตาให้กับทางช่อง และตัวท่านเองก็มีความมั่นใจมากว่าเลขของท่าน จะต้องติดเข้ามาอย่างแน่นอนในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามารับฟังเสียงของท่าน สั้นๆจากการสัมภาษณ์กันเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับสะดวกไหมครับ
ผมกำลังจะซักผ้าครับผม ซักสบงซักผ้าสบงอังสะ
อ๋ออ่ะงั้นขอเวลานิดนึงเอ่ออย่างอย่างเลขที่ฤาษีนั่งเนี่ยเอ่อได้เลขในขันนี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อืมคือในงวดวันที่สิบหกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม เลขที่เห็นที่ครูบาแบงค์เขียนเอาไว้คือเลขประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนทำลูกศิษย์เป็นคนเขียนไว้เขาเป็นคนแปลไง
อ๋อลูก อ๋อมีคนเขียนเอาไว้เหรอฮะ
ใช่คือผมเป็นคนทำแล้วอีกคนหนึ่งเป็นคนแปลให้ผมไง
ครับอืมเอาละครับก็สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยง เสี่ยงโชคในเรื่องเลขนะครับก็นี่ก็เป็นเลขของเอ่อครูบาแบงค์นะครับครูบาแบงค์หรือว่าเอ่อฤาษีแบงค์ได้ไหมฮะเรียกได้ไหมฮะ
ใช่ ครับผม เรียกได้ครับฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี
อ๋อฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ได้ให้กับทางช่องมา เป็นการเสี่ยงโชคเรื่องเลขนะครับก็ลองดูว่าอืม งวดนี้จะเข้าไม่เข้านี่เป็นงวดแรกนะฮะที่ทางทางช่องจะ ชี้ช่องทางให้โอเคงั้นยังไม่รบกวนเวลาของ ฤาษีแล้วนะครับครับครับกราบกราบสวัสดีครับ
ครับ ครับ
วันนี้จะมีปาฏิหาริย์ไหมต้องขอเอ่อคำจากน้องหน่อยละเออ
<chuckles>
<laughs>
หนู หนูเองก็ไม่ได้ไปเก่งหรืออะไรจาก จากด้านไหนมาเนาะ แต่ว่าเลขที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดจาก
อืม
อ่า เราเห็นก้อนเมฆบ้าง เห็นตามใบไม้หรืออะไร มันจะเตะตาให้เราเห็นเลยแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืม
อ่า แต่ว่าเผอิญว่าเลขมันไปตรงกับ อ่า เลขที่ออกของแต่ละงวดอะค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะ <chuckles>
มันมันมันเฉียดเฉียดกันใกล้ๆกันหลายงวดเลยเหรอ
อ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อะค่ะ หนูถูกทุกงวดค่ะ
อืมเหรอ
ค่ะ
อืม
ถูกทุกงวด
แต่หกสิบห้านี่ยังไม่ถูกเลย
หกสิบห้า ถูกค่ะ ถูกมาจนถึง อ่า กลางเมษาค่ะ เมษา อ่า ดวงคนมันจะเปลี่ยนเนาะ
อืมอืม
อ่า หนูก็หลังจากนั้นมาหนูก็ถูก ถูกเว้นงวดบ้าง แต่ว่าหนูเป็นคนที่เล่นไม่เยอะ นิด ๆ หน่อย ๆ อะค่ะ จ้ะอ่า
อืม
แล้วพอหลังจาก หลังจากนั้นมาช่วงข้ามปีมาเนี่ยหนูก็ยังถูกอยู่ค่ะ
อืม
อ่าปีหกหก ก็ยังถูกอยู่ค่ะ
เอออ่ะอย่างนี้ ตัวเลขที่น่าสนใจที่เห็นอะไรนะเห็นเอาวันนี้อ่ะบอกถึงบอกการเห็นก่อนเห็นอะไรเห็นใบไม้เห็นก้อนเมฆเห็น
ใช่ค่ะเห็น
เห็นอะไรอ่ะ
เห็น มันจะขึ้นเป็นตัวเลขให้เห็นเลยค่ะ
เหรอ อ่าตัวเลขอะไร
อ่า อันนี้ อันนี้หนูเอาเรื่องที่หนูเห็นมาเลยเนาะ
อ่าอ๋อใช่ใช่ใช่
เพิ่งเห็นมาไม่นานนะดอกไม้หนู หนูปลูกมา หก ปี เอ๊ย ห้า ปี ตั้งแต่หนูเปิดร้านมันกำลังออกดอก
อืมอืม อืม
ดอกแรก เป็นดอกบ้านสี่ทิศ ดอกสีแดง
อืม
หนูเห็นอยู่ในดอกไม้มันจะเป็นเลข ห้าเจ็ด ค่ะ
ฮะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดอ่า อืมสองตัว
ใช่ค่ะ
ห้าเจ็ดเอาละครับ ห้าเจ็ด เอ่อวันงวดวันที่สิบหก มีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก ห้าเจ็ด นะครับหรือว่าอาของผมก็ฝันนะครับผมฝันเหมือนกันซึ่งผมไม่เคยฝันนะนอนหลับก็หลับเลยไม่เคยฝันแต่งวดนี้ผมฝันนะผมฝันแล้วก็ฝันไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยผมฝันถึงหกตัว ผมจะลุกขึ้นมาจดเลยนะผมแบบที่ต้องต้องนึกต้องท่องเลยนะท่อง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 ว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยออกหกตัวนี้ แล้วเลขที่ผมฝันนะคือ สามหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์เก้า ไม่แน่นะครับ เอ่อผมก็มี เอฟ ซี ทางกระบี่บอกว่า ซื้อให้ แล้วเขาก็ซื้อได้จริงๆเขาจองได้เลขสามหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าซื้อให้ผมสองใบ
ค่ะ
เพราะงั้นเรามาวัดดวงกันนะครับข้างบนสามหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าข้างล่างห้าเจ็ดไม่แน่นะครับ <laughs> ต้องขอขอบคุณน้องเป็นอย่างมากเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำกันต่อเลยนะครับครับติดตามครับ
ค่ะ